เชื่อมโยงบริหารแปลงข่าวสารให้ชัด อย่างเคร่งครัดจัดสรรให้ถูกที่ เร่งรัดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเร่งขยายพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ยกระดับศักยภาพแปลงใหญ่ ด้วยการเกษตรกรรมสมัยใหม่ ผลักดันการสร้างเกษตรมูลค่าสูงพัฒนาเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร ผลักดันการเกษตรด้วยบิ๊กดาต้า ถูกต้องถูกใจถูกที่ถูกเวลา ยกศูนย์เรียนรู้ก้าวสู่ศูนย์พัฒนา smart farmer ต้องมาสมบูรณ์แบบครบวงจร ปรับปรุงกลไกการทำงานและขับเคลื่อน ไม่เคยลืมเลือนปัญหาเฉพาะหน้า เกษตรกรที่แบกรับภาระแม้ผลกระทบตรงหน้าคือโควิด-19
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตร ทางสถานีวิทยุอสมทอุตรดิตถ์ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์เป็นประจำทุกวันพุธเวลาดีเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอสคมสันหัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการเกษตรครับผม ส่วนวันนี้คุณนุชก็ยังติดภารกิจเหมือนเดิม ช่วงนี้งานยุ่งหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เดินทางไปบ้านโคกนะครับ เพื่อติดต่อในเรื่องของ1ตำบล1กลุ่มทฤษฎีใหม่
ใช่ค่ะไปติดตามโครงการค่ะ
นะครับที่ ใช่แล้วก็มีการทำ VTR กันนะครับผมก็เลยวันนี้ก็เลยยังจะเป็นน้องเพียวคนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้น้องเพียวแนะนำตัวครับ
ค่ะเพียวจิธานันท์จันน้ำท่วมค่ะ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนจากกลุ่มยุทธศาสตร์พัฒนาการเกษตรค่ะ
ครับผมก็เหมือนเดิมเนาะก่อนที่เราจะเข้าเรื่องรายการด้านการเกษตรเราก็ยังมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนใช
สถานการณ์โค่วิด
ใช่ใช่
วัคซีนที่จะได้รับนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนจะ มีกุลจะกลับมาเนาะแต่อาจจะไม่ใช่โควิดจะเป็นสายพันธุ์ใหม่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องเพียวรายงานในส่วนของสถานการณ์ของประเทศก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สถานการณ์โควิดในประเทศไทยนะคะ ข้อมูลณวันที่ 21 ธันวาคม 2564 ค่ะ
ครับ
ติดเชื้อเพิ่มค่ะจำนวน 2,476 รายค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเสียชีวิตเพิ่ม 32 รายค่ะ
อื มครับผม
ขอในส่วนของสถานการณ์บ้านเราของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
บ้านเรา ใช่ครับ
ข้อมูลณวันที่ 20 ธันวาคมนะคะ ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 2 วัน ซึ่ง
อืม
เป็นผู้ติดเชื้อในจังหวัดเนี่ย 1 ราย แล้วก็กลับมาจากต่างจังหวัด
ครับ
1 รายค่ะ
ครับยังถือว่าน้อยนะครับแต่
ใช่ ถือว่ายอดลดลงเรื่อย
ใช่แต่ก็เราก็อย่าเพิ่งวางใจไปเนาะ
ๆใช่ค่ะ
ในส่วนของบุคคลที่ ฉีดยังไม่ครบโดสอย่างเช่นบางคนก็2เข็มแต่ว่าเป็นไข้
ใช่
เราอาจจะต้องให้มันครบโดสเนี่ยโดยการฉีดเข็ม 3
เป็นบูธเข็มที่ 3 ใช่ค่ะ
ใช่ ก็จะมีสถานที่ที่ walk in มากมายเลยเนาะมีตั้งทุกอำเภอมีหมดแต่ส่วนของอำเภอเมืองบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่ที่
สนามกีฬาใช่ค่ะ
สนามกีฬาในร่มตรง
ตรงข้ามกับพญาพิชัยใช่ค่ะ
สารกลางนั่นแหละ อันนี้ก็ทุกท่านเนาะสามารถมารับวัคซีนได้
ใช่ค่ะ
เห็นเขาบอกว่า นี้ทางของสาธารณสุขจังหวัดเราเนาะได้ประกาศมาบอกว่าในส่วนของที่บุคคลท่านใดที่เขาฉีดเข็ม1เข็ม2ไปแล้วอยากจะบูสต์เข็ม3เขามีช่วงเวลาบอกด้วยนะ
ใช่ ตอนนี้มีวัคซีนให้เลือกเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
ว่า ใช่เลือกเยอะมากนะครับแต่ว่าเราก็อยู่ที่เราแหละว่าเราจะใช้เข็มไหน
ค่ะ
นะครับใช้ยี่ห้ออะไรนะครับผมในส่วนของที่บุคคลที่จะฉีดเข็ม3ขึ้นไปนะครับที่จะเป็น
ใช่
พวกที่เป็นเหมือนกันอย่างเช่นซิโนแวคหรือว่าซิโนฟาร์ม2เข็มเนี่ยถ้าจะไป
ซีโน
boost ด้วยเข็ม3ไม่ว่าจะ boost ด้วยแอสตราหรือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยควรเว้นระยะห่างนะครับอย่างน้อย4สัปดาห์ขึ้นไปนะครับนี่เขามีเกณฑ์มาให้ละในส่วนของที่เป็นแอสตราและจะไป boost เข็ม3ด้วยไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาอันเนี้ยตั้งแต่3เดือน
ถึง 6 เดือนขึ้นไปนะคะ
ถึง 6เดือนเลยนะครับอันนี้ก็คืออยากจะให้เราคอย ดูของตัวเองว่าถึงหรือยังใกล้หรือยัง
ใช่ จะได้ไปบูสต์เข็ม3เนาะจะได้ป้องกันตัวเองด้วย
อย่า ใช่ ใช่อย่าให้ว่าเลยไปนานเพราะเดี๋ยวภูมิอาจจะตกหรือว่า
ใช่ค่ะ
อย่าไปก่อนมันอาจจะอันตรายนะครับผม อันต่อมานะครับอาจจะเป็นคนที่บ้านเรานิยมกันตอนนี้คือจะเป็นซิโนแวคกับแอสตราเนาะ
ใช่ที่โดนฉีด
ใช่
สูตรไข้อ่ะ
ใช่ใช่สูตรไข้เนี่ยก็คือถ้าใครไข้มาแล้วนะครับอาจจะ boost เข็ม3ด้วยเป็นแอสตราไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยอันนี้คือให้เว้นระยะเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่3เดือน3 ถึง 6 เดือนอันนี้เหมือนกันเลยนะครับหลังจากเข็มที่2นะครับก็อยากไงก็อยากจะฝากไว้เนาะ
3 ถึง 6 เดือนค่ะ
ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับในส่วนของเข็มที่3ในส่วนของที่เขาบอกว่าสูตรไฟเซอร์เนี่ยก็เขาจะเหมาะสำหรับอายุนะตั้งแต่
ใช่ค่ะ
12 ถึง 18 ปีอันนี้สามารถติดต่อไปที่ศูนย์ที่เขา
อืม
walk in เลยว่ามีสูตรนี้ไหมนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ในเรื่องของวัคซีนก็ เรื่องของวัคซีนแล้วก็เรื่องของโควิดยังไม่หมดเนาะวันนี้ทางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเขาก็มีหนังสือแจ้งมาให้หน่วยงานราชการ ร่วมประชาสัมพันธ์เนาะในเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันใหม่บนแพลตฟอร์มนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าจิตอาสาแคร์นะครับมันเป็นแพลตฟอร์มสำหรับ
จิตอาสาแคร์
จัดการสถานการณ์โควิดเชิงพื้นที่นะครับคือช่วยดูข้อมูลจุดคัดกรองต่างๆจุดฉีดวัคซีนนะครับ
อืม
สถานที่พักคอยโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามนะครับ
ค่ะ
วัดหรืออะไรเงี้ยที่คอยช่วยเหลือแก่ประชาชนนะครับและเรายังสามารถติดตามสถานการณ์ได้นะครับเพราะ
ในพื้นที่เราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ในพื้นที่เรานะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับที่เขาทำขึ้นมาเนาะแล้วเขาก็แจ้งผ่านจังหวัดและให้จังหวัดช่วยประชาสัมพันธ์ให้บุคคลได้เอามาใช้กันอันนี้จะเน้นในเรื่องของจิตอาสาซึ่งข้อมูลนะครับในหลักๆอ่ะในส่วนของแอปพลิเคชันจิตอาสาเนี่ยจะมีหลักๆเลยก็คืออยู่4เมนูใหญ่นะครับก็จะแบ่งเป็นว่าข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับเรื่องแผนที่เรื่องอาสาสมัครและการขอความช่วยเหลือนะครับผมอันนี้เราสามารถพิมพ์เข้าไปเลยว่าพิมพ์ว่าจิตอาสา
อ๋อ อาสาสมัคร อืม
.care บนเบราว์เซอร์หรือบนมือถือทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้จิตอาสาเนาะ JITTASA
ใช่
หรือจุดนะครับแล้วก็ care C A R E care นะครับสามารถ
ค่ะ
search ได้นะครับอันนี้ในนี้ในเรื่องของอาสาก็จะมีหลายหลายอาสามากนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นอาสาด้านข้อมูล
อาสาแพทย์ค่ะ
อาสาแพทย์แล้วก็ ทีมงานอาสารวมถึงอาสาพาไปนะครับส่วนสุดท้ายคือผู้ขอรับการช่วยเหลือนะครับส่วนใหญ่คือประเภทและหน้าที่ของอาสาสมัครนะครับที่เราพูดไปตะกี้เนี่ยก็คืออาสาพาไปคือจะเป็นมีหน้าที่รับส่งผู้ป่วยหรือร่างผู้เสียชีวิตหรือสิ่งของและให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ป่วยนะที่ต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์นะครับส่วนอาสา
อื ม ค่ะ
หน้างานสาธารณะอันนี้คือช่วยก็คืออาสาข้อมูลนั่นแหละ
อ่า
ช่วยตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นก่อนหรือว่าช่วยประสานงานต่างๆนะครับ รวมถึงอาสาอย่างนึงคืออาสาติดต่อนะครับคือประสานงานระหว่างผู้ต้องการความช่วยเหลือกับทีมงานที่เกี่ยวข้องนะครับผม
ก็จะมีคนคอยประสานงานให้
ใช ในเรื่องของการอัปเดตข้อมูลต่างๆแก้ไขสถานะต่างๆอันนี้คือ
ค่ะ
อยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนี่เราสามารถเข้าไปใช้ได้นะครับแล้วก็มีการคือ
อืม
chat box สำหรับอาสานี่คือเราสามารถพูดคุยโต้ตอบกันได้ในแอปพลิเคชันนะครับ
อืม สอบถามเข้าไปเลย่ว่าพื้นที่เราเนี่ยมีข้อมูลยังไง
ใช เพราะว่า ใช่ครับผมวันนี้ถามได้เหมือนกันเพราะว่า
ใช่ไหมคะมีจุดอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้เห็นเขาว่าจะทางจังหวัดจะต้องรายงานกับทางกระทรวงทุกวันศุกร์ด้วยนะครับผลเขา
อ๋อ
เป็นสัปดาห์เลยนะครับทีเนี้ยข้อมูลต่างๆอะไรต่ออะไรเงี้ยเราจะต้องเขาจะมีการสอบถามเหมือนว่าอัปเดตสม่ำเสมอนะครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับในเรื่องของ
ค่ะ จิตอาสาแคร์ค่ะ
จิตอาสาแคร์นะครับเป็นแอปพลิเคชันใหม่นะครับบนแพลตฟอร์มนะครับอันนี้ก็จะจบไปแล้วเนาะในส่วนของในเรื่องของ
แอปพลิเคชัน สถานการณ์โควิดแล้วก็การช่วยเหลือด้านวัคซีนด้าน
ใช่ ครับผม
เรื่องอะไรนะจิตอาสาแคร์เนาะเป็นแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็กลับมาถึงในส่วนของเราที่เกี่ยวข้องในเรื่องของด้านการเกษตรเนาะเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นภัยหนาวหรือภัยแล้งเนี่ย
ใช่
เริ่มมาแล้วนะเพราะว่าในส่วนถ้าหนาวเนี่ยอากาศหนาวเนี่ย คืออย่างที่เราจะพบกันมากๆเลยก็คือในเรื่องของ หมอกควันไฟป่า
ใช่ค่ะเริ่มมีมาแล้ว
เนื่องจาก ใช่เนื่องจากสภาพอากาศคือความกดอากาศมันต่ำมันคือมันต่ำมากพอต่ำปุ๊บ
ใช่ค่ะ
เวลาที่เราจุดหรือเผาอะไรเนี่ยอากาศมันไม่ใช่ไม่ออกไปมันก็จะ
ควันมันก็จะไม่ระบายออกไปใช่ค่ะ
วนเวียนด้วยความที่มันมีความหนาวเนาะมันจะมีลมพัดผ่านมาจากที่ประเทศต่างๆเงี้ยประเทศจีนอะไรเงี้ยทำให้เกิด มันก็คือพาหมอกควันอะไรมาไปทั่วหมดคลุ้งไปหมดแล้วก็อากาศก็ระบายไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็อยากจะเฝ้าระวังนะครับในเรื่องของไฟป่าหมอกควันเนาะก็อยากให้ทุกท่าน
ใช่ค่ะ แล้วก็ ลดการเผา
ใช่ใช่อย่างเนี้ยอย่างถ้าหมดหน้าทำนาแล้วหรือทำอ้อยเขาเรียกอ้อข้าวโพดอ้อยอะไรต่ออะไรเงี้ย
ข้าวโพดอ้อย
ไม่ควรเผาเนาะอย่างเช่นอ้อยก็เหมือนกันอ้อยเดี๋ยวนี้เขามีการเผาน้อยมาก
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าเขามีมาตรการใช่ไหมคะ
เพราะว่า ใช่มาตรการของทางโรงงานของจังหวัดเราก็คือทางโรงงานไทยเอกลักษณ์เนี่ยคือดีเหมือนกันนะก็คือถ้าใครเผาอะไรเกินเปอร์เซ็นต์ของเขาอะเขาจะไม่รับเงินช่วยเหลือเยียวยา
ใช่
อันนี้เขาก็เลยเกษตรกรเลยไม่ได้เผาจะใช้เครื่องมือเครื่องจักรในการที่ไปจัดเก็บแทนอันนี้ก็เป็นถือว่าโอกาสดีของจังหวัดเราที่มีโรงงาน
ใช่ค่ะ
ไทยเอกลักษณ์ที่เขามีมาตรการดีๆนะครับที่คอยมาช่วยเหลือส่วนเกษตรกรที่ปลูกข้าวปลูกอะไรเงี้ยถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
อยากจะเผา มันก็ไม่เหมาะเนาะมีวิธีอื่นมากมายอย่างต้อง
มีไถกบตอซังไปค่ะ
ใช่พอดอเขามีสารแจกด้วยมีสาร่แจกมีอะไรแจกเพื่อที่เราเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรในดินได้
ใช ใช่แล้วก็ปลูกพืชบำรุงดินอะไรอย่างนี้ไปค่ะ
ใช่แทนที่เราจะถ่ายพอเราถ่ายกบเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นปุ๋ยได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสถานการณ์เรื่องหมอกควันไฟป่าอันนี้มันจะเริ่มเข้ามาเดี๋ยวมันจะลามมาเรื่อยๆแต่เนี้ยเราก็เตือนกันไว้ก่อนนะครับผม
ใช่ ค่ะ
อันนี้ก็มาส่วนในเรื่องของเรื่องสัตว์บ้างที่เขาเตือนภัยมา ช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะเกิดกันเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเกิดจากนกอะมันบินอพยพข้ามประเทศกันมาเนี่ยแล้วมันจะพาเชื้อต่างๆมากมายเนาะเดี๋ยวน้องเพียวเล่ารายละเอียดของเรื่อง
อ่าใช่ค่ะ ได้ค่ะก็คือเป็นโรคระบาดในสัตว์ปีกนะคะเป็นโรคของไข้หวัดนกชนิดความรุนแรงสูงค่ะ
โรค อืม
ก็คือในช่วงฤดูหนาวเนี่ยทำให้สัตว์ปีกเนี่ยเกิดความเครียด
ครับ ครับ
แล้วก็ระดับภูมิคุ้มกันต่ำค่ะมีโอกาสทำให้เกิดโรคระบาดได้ง่ายค่ะ
อืม ครับผม
แล้วที่กระทรวงเกษตรค่ะมีการเฝ้าระวังโรคสัตว์ตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวด
ครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีกค่ะสังเกตอาการสัตว์อย่างใกล้ชิดค่ะหากพบสัตว์ปีกป่วยตายผิดปกติอย่านำสัตว์ปีกไปแจกจ่ายนะคะแล้วก็อย่านำไปประกอบอาหารโดยเด็ดขาดค่ะให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์อาสาแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่ทันทีค่ะเพื่อที่จะได้เร่งดำเนินการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ
ครับ ครับ อืมครับผมอันนี้ก็จะคอยเฝ้าระวังไว้
ใช่เป็นโรคไข้หวัดนกเนาะอันนี้ก็น่ากลัว
หาก ใช่ใช่ ใช่มากันเยอะเลยในโลกแต่นี้เราก็ควรเฝ้าระวังไว้
ใช่ค่ะ
ถ้าสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมถามได้ตลอดทางทั้งปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดโทรได้ตลอดนะครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็มาถึงในเรื่องของการเตือนภัยในเรื่องของ ด้านพืชบ้างเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจาก
ของพืชบ้างเนาะ
กรมวิชาการเกษตรนะครับเขาจะมีข้อมูลการเตือนภัยด้านการเกษตรทุกสัปดาห์เลยเขาจะออกมาตลอดเพื่อที่จะเตือนภัยให้เกษตรกรนะครับ
ให้เกษตรกรได้ทราบค่ะ
ใช่จะมีในเรื่องของพริกนะครับพริกเนี่ยคือจะเจอทุกระยะการเจริญเติบโตเลยจะเจอเพลี้ยไฟอันเนี้ยเราต้องควรเฝ้าระวังไว้เพราะว่ามันจะทำให้เกิด พริกเราแห้งตายได้นะครับอันต่อมาคือสตรอเบอรี่แต่บ้านเราก็ปลูกน้อยแต่ยังไงเราก็เตือนไป
อืม ก็ยังมีบ้าง
ใช่มีบ้างนะครับก็จะเป็นพวกโรค แอนแทรโนสนะครับหรือเกิดจากเชื้อรานะครับที่เกิดจากอะไร
แอนแทรคโนส
อันคือดอกเบญจมาศนะครับจะเจอทุกระยะการเจริญเติบโตเลยนะครับแล้วก็รวมถึงมะพร้าวนะครับอันเจอด้วงงวงมะพร้าวชนิดเล็กแล้วก็ชนิดใหญ่อันนี้ต้องคอยเฝ้าระวังเพราะมันจะเจาะกินไปนะครับส่วนของเกษตรจังหวัดเห็นเขาว่ามีมาเตือนภัยเหมือนกัน ในเรื่องของ โรคแอนแทรคโนสในหอมแดงนะครับซึ่งบ้านเราปลูกเยอะมากนะครับ
ค่ะ ใช่หอมแดงเนาะที่ลับแลเยอะเยอะค่ะ
ใช่ ใช่ลับแลคือเยอะมากที่บอกว่าเยอะมากคือเยอะมากในโซนลับแลนะครั่บลับแลตอนนิดๆปลายๆนะครับอันนี้จะเจอแอนแทรคโนส
ใช
จากเชื้อราครับเขาเรียกว่าโรคหอมเลื้อยนะครับหรือโรคหมานอนที่เกิดจากเชื้อรานะครับอันนี้จะเกิดได้ทุกระยะการเจริญเติบโตเลยนะครับจะพบได้จากตามบนใบบนกาบบนหัวเริ่มแรกจะเป็นจุดช้ำๆก่อนนะครับสักพักมันก็จะลามออกไปเรื่อยแผล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันก็จะเริ่มเน่าใช่ไหมคะ
ขาใหญ่ ใช่ครับผมในส่วนของวิธีการป้องกันนะครับหรือวิธีการเฝ้าระวังหรือว่าการใช้ ปุ๋ยที่จะกำจัดหรือใช้ตัดใช
ใช้สูตรไหนใช้ยี่ห้ออะไรใช้
่ อันเนี้ย เดี๋ยวเราจะแขวนไว้ให้ทางเพจ Facebook นะครับทางคุยเฟื่องเรื่องเกษตรกับเพจสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดของเรานะครับที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของน้องเพียวเอ้ยนะครับรวมถึงเตือนภัยด้านของผมเนี่ย
ใช่ค่ะ คุยเฟื่องเรื่องเกษตรค่ะ ค่ะ ด้านพืชด้านปศุสัตว์เนี่ย
ก็คือ ใช่ เราก็จะไปแขวนไว้ข้อมูลตรงนี้ไว้ให้ทุกท่านได้เข้าไป พูดคุยไปศึกษาและสามารถพูดคุยสอบถามทางแชทได้เลยเราจะไปหาคำตอบมาให้ท่านนะครับผมบางทีเราอาจจะพูดไวไปช้าไปเนาะบางที
ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะไม่ชัดเจ
อาจจะไม่ชัดเจนมาสอบถามโดยตรงเลยก็ได้นะครับผม
น ได้ค่ะ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญสำคัญที่เราจะเตือนภัยกันทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเราพักฟังกองทุนดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบช่วงที่2เรามีข่าวประชาสัมพันธ์มากมายเลยเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
นะ ค่ะ
ข่าวดีสำหรับเกษตรกร คนรับจ้าง ผู้ค้าขาย และพนักงานบริษัทฟังทางนี้ มีปัญหาหนี้สินโดยนำที่ดินไปจำนอง ขายฝาก หรือทำสัญญากู้เงินไว้กับเจ้าหนี้ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการให้กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน หรือซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ให้กู้ตามหนี้ที่เป็นจริง วงเงินไม่เกิน 2,500,000 บาท เป็นหนี้นอกระบบ ยื่นเอกสารขอกู้ได้ทันที ส่วนหนี้ในระบบ หนี้ธนาคาร หนี้บริษัท ต้องมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ หากที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไปแล้ว แต่ยังไม่เกิน 5 ปี ก็ทำเรื่องขอซื้อที่ดินคืนได้ ประเมินรายได้ผ่านและราคาประเมินที่ดินเพียงพอ ก็สามารถไถ่ถอนที่ดินจากเจ้าหนี้รายเดิมได้เลย ติดต่อขอยื่นกู้ได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ธกส.ทุกสาขา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดตามภูมิลำเนา สอบถามเพิ่มเติม ที่สำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพ โทร 02-280-7750 02-280-7753 ดอกน้อย ผ่อนนาน สงวนที่ดินที่ทำกินยังอยู่ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้
กลับเข้ามาในช่วงที่2ของรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะคะ
ครับผม
เราได้รับฟังสาระดีๆเป็นกองทุนดีๆเนาะของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะชื่อว่ากองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของเรา ครับผม
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะพี่เอฟ
ก็รายละเอียดก็จะเป็นคร่าวๆจากทางที่เราฟังสปอร์ตไปบ้างนะครับแต่อาจจะเสริมนิดนึงก็คือในเรื่องของการเขาเรียกว่าดอกเบี้ยโครงการเราถ้าเข้ามาแล้วดอกเบี้ยเราถือว่าถูกมากนะครับเมื่อเทียบกับ
ใช่ค่ะ
ของ สถาบันการเงินอื่นนะครับก็คือของเราจะอยู่ที่5% ต่อปีถ้าส่งดีก็เราจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับสมมติว่าส่งไปเรื่อยๆต่ำสุดที่เคยที่เรารับมานี่คือ2%
ลดลงเรื่อยๆด้วยใช่
ต่อปีถือว่าถูกมากๆคือเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรเนาะโครงการนี้จะเป็นหลักๆคือพยายามจะไม่ให้ที่ดินทำกินของเกษตรกรหายหรือหลุดไปนะครับเพราะว่า
อืม ใช่
ด้านการเกษตรเนาะเราก็ต้องรักษาไว้เพราะว่าถ้าไม่มีที่ดินก็ไม่มีการทำการเกษตรเกิดขึ้นถูกไหมครับนี่ก็คือเป็นการช่วยเหลือนะอันนี้คือจะช่วยหนี้สินนะตั้งแต่
ใช่ค่ะ
ช่วยหนี้สิน จนถึง2,500,000 บาท
อืม
อันนี้สูง
วงเงิน
ใช่ถือว่าสูงมากนะครับ
ใช่
อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ถ้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะก็สามารถไปยื่นเรื่องได้นะครับหรือสอบถามได้ที่ธกส.ทุกสาขาเลย
ใช่ค่ะ
นะครับรวมถึงเกษตรอำเภอทุกอำเภอเลยนะ
หรือว่ามาติดต่อมาที่เรา
ใช่อีกช่องทางนึงคือมาติดต่อที่เราแต่เวลาผมจะอยากจะฝากไว้นิดนึงก็คือในเรื่องของที่ถ้าไปติดต่อธกส.หรือเกษตรอำเภอเนี่ยพยายามจดชื่อกองทุนไว้ให้ชัดๆนะ
ใช่ค่ะ
กองทุนนะครับคือกองทุนย้ำนะครับเป็นกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนเราต้องไปบอกกองทุนชื่อกองทุนนี้เท่านั้นนะ
ใช่เพราะว่ากองทุนมันเยอะเนาะ
ใช่กองทุนมันเยอะแล้วโครงการมันเยอะมากบางทีธกส.
ใช่ค่ะ เขาใช่
เขาไม่รู้เขาลืมบางทีเขาไม่รู้ว่าเอ๊ะกองทุนอะไรเขานึกไม่ออกเงี้ยเราพอเราไปพูดชื่อกองทุนอ๋อเขาจะออกทันทีเลยแล้วเขาจะได้อธิบายตรงจุดให้เราได้นะครับผมอันนี้เราก็มีการมาช่วยเหลือหลายท่านมากซึ่งอย่างเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่ก็มี
ใช่ ก็มีใช่มีมาติดต่อ
มาติดต่ออีก2 รายนะครับอันนี้เราก็มาดูรายละเอียดในเรื่องของ ว่าสามารถผ่านไหมอะไรไหมตอนนี้ก็อยู่ขั้นการ
ใช่ผ่านหลักเกณฑ์ไหม่
ใช ถ้าผ่านหลักเกณฑ์นี้คือยื่นเอกสารรับเลยแล้วก็รอธกส.ประเมินนะครับนี่ก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นกองทุนที่คอยช่วยเหลือเกษตรกรนะครับในเรื่องของที่ดินทำกินนะครับผม อันต่อมานะครับก็จะขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรที่อยู่อำเภอบ้านโคกนะครับซึ่ง
อืม
ในวันที่ 23 ธันวาเนี้ยนะครับก็จะมีการออกคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะครับซึ่งคลินิกเนี้ยเราพูดตัวนี้ตัวย่อนะก็คือเป็นคลินิกที่คอยช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆนะในพื้นที่ห่างไกลคือสามารถเข้าถึงการบริการวิชาการนะครับรวมถึงปัญหาต่างๆด้านการเกษตรอย่างครบวงจรเลย
ค่ะ
โดยคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เนี้ยจะถ้าชื่อเต็มๆนะครับจะเป็นว่าโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุราชกุมารนะครับอันนี้เราจะจัดปีนึงอ่ะจะจัดทั้งหมด4ครั้งนะครับเป็นไตรมาสละ1ครั้ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งในของปี65เนี้ยเราจะจัดที่อำเภอบ้านโคกนะครับ
เป็นที่แรกเนาะ
จะ ใช่เป็นที่แรกของปี65เลยนะครับณบริเวณสนามกีฬาภูเวียงหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านโคกหมู่3ตำบลบ้านโคกอำเภอบ้านโคกนะครับอันนี้ก็อยากให้เกษตรกรนะครับที่สนใจหรือมีปัญหา
ค่ะ
อันนี้คือเรายกกระทรวงเกษตรไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งกระทรวงเกษตรของเราในพื้นที่มีทั้งหมด 20 หน่วย อันนี้คือเราจะไปกันหมดเลย ไปที่ไปให้ความช่วยเหลือต่างๆ
ใช่ ใช
บางค่นก็จะมีปัญหาเรื่องข้าวข้าวเป็นอะไรข้าวปลูกไม่โตเจอเพลี้ยเจอศัตรูพืช มีรับ
แล้วก็มีปัจจัยให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มีปัจจัยการผลิตต่างๆ
อ่า
มากมาย ไม่อย่างเช่นของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเขาชอบแจกปุ๋ยเขาจะเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยธรรมชาติเนี่ยไปแจกให้เขานะครับ
ใช่ค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์แล้วเป็นปุ๋ยอินทรีย์แจกให้
ใช่เอาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปแจกให้เป็นถุงๆเลยนะ อย่างพอดอก็จะมีทั้งสารชีวพันธุ์ต่างๆ มากมายเลยรวมถึงน้ำหมัก เยอะมาก
อะไรนะสูตรอะไรนะพอดสองพอดเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่เขามีแต่มันจริงๆมันมีเลขหลายอันมากนะครับ
อืม
ตอนนั้นเขาแต่เห็นจากข่าวที่เราที่ไปคือเขาแจกครบเลยนะ
โอ้
เราสามารถไป
ไปสอบถามได้ว่าสูตรนี้ใช้ยังไงใช้กับอะไรค่ะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วในส่วนของสำนักงานเราเองนะครับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ เราก็จะนำพวกเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น พืชผักสวนครัวนะครับ ไปแจกเพื่อจะช่วยให้เกษตรกรเอาไปปลูกรอบบ้านนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่ค่ะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนาะ
ใช่แล้วเพิ่มรายได้ให้คำว่าเพิ่มยังไงก็คือ เราไม่ต้องซื้ออะถูกไหมเราอ่ยากกินพริกเราก็ปลูกพริกเราก็ได้พริกกินเราไม่ต้องซื้อตลาดแทนที่จะไปเสียเงิน5บาทเอา5บาทได้เก็บไว้น่ะได้ละแล้วปลูกได้กินได้อย่างต่อเนื่องเลยเนาะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับ
ใช ใช่ค่ะ
ชาวอำเภอบ้านโคกเนาะที่อยู่บริเวณนั้น
ใช่อย่าลืมนะคะวันที่23ธันวาค่ะ
นะครับ ใช่ครับไปร่วมงานกันได้เลย อันนี้ทางเราก็เตรียมเอกสารข้อมูลต่างๆไปมากมายเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข่าวฝากเนาะในเรื่องของการออกบริการประชาชนนะครับ
ใช่ค่ะ
อีกข่าวหนึ่งเลยก็คือ งบจังหวัด
โครงการของเรา
ใช่ใช่เป็นโครงการของเราที่ได้รับสนับสนุนจากจังหวัดอุตรดิตถ์หรือง่ายๆว่างบพัฒนาจังหวัดเนาะ
ค่ะ
เรามีการ เปิดโครงการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาศักยภาพระบบสินค้ามาตรฐานปลอดภัยครบวงจรสู่เกษตร
สู่การสร้างมูลค่าใช่ไหมคะ
ใช่สู่เกษตรสร้างมูลค่านะครับ
อืม
อันนี้เราจะเน้นในเรื่องของเกษตรกรที่สนใจ ที่อยากจะทำ
เกษตรปลอดภัย
เกษตรแบบใช่แบบมาตรฐาน มีการรับรองให้ด้วยอะไรให้ด้วย เอ๊ะบางคนก็ไม่เข้าใจว่า มาตรฐานคือมาตรฐานอะไรนะอย่าง GAP ก็ยังไม่รู้จักนะ
ใช่
รวมถึงอินซีก็ไม่รู้จัก เคยได้ยินเคยได้ยินแต่ว่า
PGS อะไร
ใช่เคยได้ยินแต่ว่า เอ๊ะลึกๆเขาทำกันยังไงอะไรยังไง ถ้าสนใจนะครับ ยังสมัครได้อยู่นะครับ มีช่องทางการสมัครมากมายเลย ตอนนี้เราแบ่งไว้ทั้งหมด3ช่องทางเดี๋ยวน้องเพียวช่วยอธิบายในเรื่องของการช่องทางรับสมัครนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะช่องทางที่หนึ่งนะคะสมัครได้ที่ได้ด้วยตัวเองค่ะที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์ก็คือเดินมาหาเราได้เลยค่ะที่ชั้น2 ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับ ใช่ ครับ
แล้วก็ช่องทางที่2นะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอแล้วก็สถานีพัฒนาที่ดินค่ะ
ครับผม
แล้วก็ช่องทางที่3ค่ะสามารถสมัครผ่านช่องทางออนไลน์โดย Google Form
ครับ
ที่เราจะแขวนไว้ในเพจ Facebook ให้นะคะ
ใช่เราจะมี QR code ให้อันนี้ก็จะง่ายสะดวกสำหรับคนที่
ใช่
ใช้เทคโนโลยีเก่งหน่อยเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
บางคนอาจจะมีถ้าบางท่านเขาไม่ยังด้านเทคโนโลยียังไม่คล่องอาจจะมาสอบถามข้อมูลเอาแต่คนไหนที่คล่องแล้วอะไรแล้ว
ใช่คีย์ข้อมูลเข้าไปเลยค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งบุคคลหรือเกษตรกรที่เขาจะเข้ามาร่วมโครงการเนี้ย จะได้รับโอกาสมากมายเลยนะครับโอกาสแรกก็คือในเรื่องของ
ใช่ การรับรองมาตรฐาน
ใช่อันเนี้ยถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณได้การรับรองแน่เพราะเรารับรองให้แล้วจะรวมถึงการรับรองเนี่ยจริงๆมันต้องมีเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรับรองของไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
GAP
อินซีย์
อินซีเพราะว่าต้องมีคณะกรรมการจาก ที่เขาใช่เขามาตรวจนะครับเพื่อรับรองมาตรฐานนี้ถ้าเข้าโครงการนี้คือเรารับรองให้นะครับผมอันต่อมาในเรื่องของการวางแผนการตลาดเราก็จะมีการวางแผนให้เลยว่าควรปลูกช่วงไหนเวลาอะไรเพื่อให้สอบรับกับตลาดมากที่สุด
เขตค่ะใช่ ใช่แล้วต้องเอาตลาดนำเนาะใช่ไหมเป็นเหมือนนโยบายตลาดนำการผลิตค่ะ
ใช่ครับผม ครับ ใช่ใช่รวมถึงการต่อยอดในการจำหน่ายพอได้สินค้าละจำหน่ายที่ไหนก็คือนี่เลยออนไลน์ ขายจากหน้าบ้านเสร็จเอ๊ะยังมีเหลืออยู่ถ้าเราเข้าออนไลน์เพราะนิสัยคนเดี๋ยวนี้ก็คืออยากง่ายด้วยแล้วมาโควิดด้วยก็ไม่ค่อยไปไหนกันสั่งออนไลน์กันเยอะนะครับผมอันนี้ก็จะสอนเลยตั้งแต่พื้นฐานจนเป็นเลยนะอันต่อมาคือที่สำคัญเลยจะได้เครือข่าย
อืม ใช่ค่ะช่วงนี้ การรวมกลุ่มใช่เป็นการรวมกลุ่ม
ใช่รวมกลุ่มในเรื่องของที่เราเข้าเรื่องผักเราเข้าเรื่องข้าวเงี้ยเราจะมีกลุ่มเครือข่ายด้านนี้มาทำให้เราปรึกษาหารือกันหรือว่ารวมตัวกันไปขายให้เพิ่ม
ใช่ค่ะ
รายได้มากขึ้นนะครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโครงการดีๆนะครับรีบสมัครมาเลยนะจนถึงสิ้นปีนี้
ค่ะ
นะครับผมแต่ถ้ายังไม่โควต้ายังไม่เต็มเดี๋ยวเราจะรับสมัครไปเรื่อยอาจจะเป็นมกราอีกทีนึงนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสุดท้ายนะครับเราก็อยากฝากช่องทางนะ มีช่องทาง3ช่องทางช่องทางแรกนะครับคือ เพจ Facebook นะครับคือคุยเฟื่องเรื่องเกษตรแล้วก็เพจเกษตรกรจังหวัด
เพจ Facebook ค่ะ
Uttaradit นะครับช่องทางที่2คือเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์ 055-403-195 055-403-195 นี้สามารถโทรมาสอบถามได้ทุกเรื่องเลยนะครับเกี่ยวกับด้านการเกษตรนะครับผมอีกช่องทางนึงก็คือมาหาเราที่สำนักงานนะครับสำนักงานอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด Uttaradit ชั้น2นะครับผมอันนี้มาได้ตลอดนะครับผม
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะขอฝากรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรค่ะทางสถานีวิทยุอสมทอุตรดิตถ์ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์ทุกวันพุธเวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง บ่ายสอง ค่ะแล้วก็ติดตามเราย้อนหลังได้ทาง YouTube ค่ะ
ครับผม
โดย search เลยค่ะคุยเฟื่องเรื่องเกษตรค่ะ
คุยเฟื่อง ใช่ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนค่ะขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อโทรมา ปีนี้ที่บ้านแล้งจัดทำนาไม่ได้ ทางการก็ประกาศว่าปีนี้เขื่อนน้ำน้อยมาก พอใช้อุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศเท่านั้น
คิดมากน่ะ เดี๋ยวฝนก็ตก
ชาวนายังต้องเสียสละงดทำนา แล้วคนเมืองจะใจดำ ไม่คิดช่วยกันประหยัดน้ำบ้างหรือ
ภัยแล้งไม่ใช่ปัญหาของคนชนบทเท่านั้น แต่เป็นปัญหาของคนเมืองเช่นกัน คนไทยช่วยกันรวมใจเป็นหนึ่งฟันฝ่าวิกฤตภัยแล้ง โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์